สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนลูกปืนล้อ รถไฟฟ้านะครับ DECO Super X เนี่ยครับลูกปืนล้อหน้ามันคอนๆอยู่นะครับ เวลาวิ่งมันก็จะดังกึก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  พอขึ้นมามันก็ เอาล้อขึ้นเนี่ยครับสั้นอย่างนี้ได้ เวลาหมุนมันก็จะดังเงี้ยครับ คอนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนล้อกันครับ ครับผมหลังจากเราทำการถอดล้อออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ถอดซีล กันฝุ่นออก จากล้อนะครับแล้วเราก็จะมาเจอ ตัวลูกปืนนะครับ สังเกตได้ว่าตัวลูกปืนเนี่ย แค่เอานิ้วขยับมันก็ มีเสียงแล้วนะครับ ว่าคอนมาก แล้วลูกปืนก็เวลา หมุนก็มีเสียงดังอยู่ พอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดู ลูกปืนตัวใหม่กันนะครับ ลูกปืนตัวใหม่นี้มันจะแน่นมาก ขยับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ หมุนก็นิ่มอยู่ นี่ครับ ขนาดเราก็ หาซื้อมาให้ตรงเบอร์กันนะครับ ตรงเบอร์กับของเก่า ตัวนี้ล้อของเดิมมัน ใช้ขนาด เบอร์อยู่ที่ หกสามศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับ หกสามศูนย์หนึ่ง นี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ เอาลูกปืน ตัวเก่านะครับมันจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะ มันก็คอนทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวจะทำการเอาลูกปืนอันเก่าออกจากล้อกันนะครับ เดี๋ยวผมไปทำการถอดออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะ มา <coughs> ประกอบใส่ให้ดูอีกทีครับ อ่าครับ นี่เราก็ได้ทำการ เอาลูกปืนเดิมออกมาแล้วนะครับ สองด้านนะครับซ้ายขวา ถ้าสังเกตจากสภาพแล้วก็ข้างในนี่น้ำเข้านะครับ เป็นสนิม แล้วก็จะมีบูท บูทรองลูกปืนอยู่ด้านอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะเป็นสนิมอยู่เยอะพอสมควรนะครับ วิธีการเอาออกของผมก็คือ ใช้เป็นตัว ที นะครับใช้ด้ามที่เป็นตรงเนี้ย ตอกเข้าไป ใช้ค้อนตอกข้างบนเนี่ยครับ กระแทกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับมันก็จะค่อยๆออกมา เนี่ยครับ เราใช้น้ำมันโซเน็กนะครับ ฉีดเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆตอกออกมา ทำนี้ครับสองด้าน ถ้าเอาด้านนี้ออก ด้านใดด้านใดด้านหนึ่งออกมาก่อนนะครับ ไอ้ด้านนี้มันก็จะตอก มันก็จะตอกง่ายหน่อยนะครับ แล้วตอกจากด้านนี้เราก็จะมองเห็น แกนตรงกลางได้นะครับเราก็ตอกไป โอเคครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำความสะอาด ตัว ตัวเบ้าด้านในกันนะครับเอาสนิมออกมาให้หมดแล้วก็ ทำการขัดทำการล้างสนิมที่อยู่ที่บูทออกไป นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ลูกปืนใหม่กลับเข้าไปกัน โอเคครับ อ่าครับผม หลังจาก เราได้ทำการล้าง ตัว เบ้าลูกปืนที่อยู่ในล้อแล้วก็แกน บูทนะครับบูทสะอาดแล้วเราก็ทำการใส่ลูกปืนตัวใหม่ เข้าไปด้านใน ในการใส่ลูกปืนผมก็จะใช้เป็น ตัวลูกบล็อกนะครับที่มันขนาดพอดีกับขอบ ของลูกปืนนะครับวางลงไปอย่างนี้แล้วก็ หาใช้ค้อนนะครับตอกเข้าไป ตอกจนกว่ามันจะเข้าไปสุดนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการตอกเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทางด้าน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่ครับด้านนี้ก็ทำการใส่ไปแล้ว ตอนใส่ก็ใช้ จาระบีนะครับ ทาบูททาด้านในให้มัน ลื่นๆหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ตัวซีล ตัวซีลกันฝุ่นกันนะครับ คือของเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่มี ยังไม่ฉีกยังไม่หักยังไม่ขาดนะครับเราก็ ทำการใส่เข้าไป ตัวซีลกันฝุ่นนี้ก็ใส่ง่ายๆครับ กดเข้าไปก็ลงแล้วครับ ต้องใส่ทั้งสองด้านนะครับ นะครับใส่เข้าไป ทีนี้ก็เราก็จะมาทำการใส่เข้าไปใน รถกันอีกทีหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนหมุน มันจะคอน เหมือนเดิมหรือว่ามันจะ สั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ อ่าครับผมหลังจากเราทำการเปลี่ยนลูกปืนล้อเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ เข้ากับรถ แล้วก็ยึดน็อต แกนที่เดิมแล้วนะครับไว้ที่เดิม ทีนี้เราก็มาลอง ทำการหมุนกันดูนะครับ อ่าครับผม ไม่มีเสียงกึกกักกึกกักเสียงของลูกปืนหรือว่า ล้อ ล้อหลวมแล้วนะครับ เพราะปกติก่อนที่จะเปลี่ยนนี่คือ ล้อนี่แบบว่า จับแล้วก็เขย่าได้เลยนะครับ เวลาหมุนล้อก็จะมีเสียงลูกปืนดัง ตอนนี้เงียบแล้วครับล้อก็ไม่หลวมละ โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมี ทำอะไรกับเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้กัน อีกนะครับคอยติดตามกันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ